มาที่ความคืบหน้าละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะ คือเธอนะคะของผู้จัดพี่แอนทองประสมค่ะ เรื่องนี้ก็ได้ Yaya กับมาริโอมารับบทนำนะคะ ผู้กำกับก็คือพี่อุ๋ยนนทรีย์ค่ะ ละครเรื่องนี้เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้วนะคะ เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ หนุ่มมาริโอค่ะ ก็เผยถึงการร่วมงานกับสาว
ค่ะ
Yaya ในละครเรื่องนี้นะคะ ก็บอกว่าเคมีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เริ่มการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
อ่า
เคมีเหรอครับก็ดีมากครับดีเวอร์ครับผม <laughs> ร่วมงานกับย่าครับย่าก็ดีใจครับก็อย่างที่บอกครับก็ตื่นเต้นครับได้มาร่วมงานกับ Yaya เรื่องแรกแล้วก็ น้องก็เต็มที่ครับแล้วน้องก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอยู่ในกองก็เหมือนคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ยครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ มีหลาย feel มากครับมีทั้งแบบว่าวันที่ร้อนมากๆช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้มีทั้งร้อนอ้าวมากๆมีฝนตกมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับ location ก็จะหลากหลายเหมือนกันครับมีทั้งสถานีรถไฟมีทั้ง สนามบินอะไรอย่างเงี้ยครับมีครับพวก moment โรแมนติกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับพี่อุ๋ยนนทรีก็เป็นคนน่ารักมากครับแล้วก็เรื่องของภาพก็สวยมากๆเลยอยู่ใน scene ด้วยแล้วก็ที่ถ่ายออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสวยมากๆก็สวยจริงๆครับสวยตามที่รูปออกไปเลยครับพี่แอนก็เป็นคนที่แบบว่าช่วยโอได้เยอะมากครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของ character เรื่องของการแสดงได้เยอะมากมีอะไรก็โอก็จะปรึกษาพี่แอนแล้วพี่แอนก็จะคอยแนะนำเราก็ อดใจไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ก็กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ก็ยังไงก็ฝากติดตามละครของโอกับน้อง Yaya ด้วยครับเรื่องคือเธอเราก็จะตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่แน่นอนอยู่แล้วครับ
เห็นแค่ภาพนิ่งก็น่าสนใจมากๆนะคะคือเธอนะคะ
เออค่ะ
ครับผม